สวัสดีเจ้านะเจ้า วันนี้คำหล้าปาแอ่ว จะปาไปแอ่วผ่อน้ำท่วมนะเจ้า น้ำท่วมนะเจ้า เฮาก็ต้องนึกเถิงป๋านะเจ้า ตี้นี่ก็ป๋านักขนาดนะเจ้า วันนี้คำหล้าปามาดูน้ำท่วมก่อนเนาะ ว่าเปิ้นเป๋นอยู่กั๋นจาใด จาวบ้านเปิ้นจะเดือดร้อนหยังพ่องนะเจ้า ผ่อไอ้น้อยนะ โอ้ เล่นน้ำนะเจ้า ม่วนขนาดนะเจ้า มากับอี่ป้อสองคนเนาะ น้ำบ่เปียงแอวนะเจ้า ลูกหลานใผอยู่บ้านบ่ดีป่อยไว้อี้เน่อ กั๋วตกน้ำตกหนองนะเจ้าเนาะ เฮามาผ่อบ้านแต่ละหลังนี่ก็เป๋นตี้เอ็นดูเปิ้นนะเจ้าเนาะ น้ำก็ท่วมนะเจ้า บางคนก็ โอ้ หาปูหาป๋านะเจ้า ป้อลุงนี่ก็เอาป๋าใส่กระชังมานี่นะเจ้า วันนี้นะเจ้า หลังจากตี้เฮาปามาดูน้ำท่วมแล้วนะเจ้า คำหล้าก็จะปาไปเซาะกิ๋นป๋าเจ้า เพราะว่าป๋ากว๊านนี่เปิ้นบอกว่าอร่อยขนาดเลยนะเจ้า หลังจากตี้เฮาผ่านพ้นจากตรงนี้ไปนะเจ้า เฮาก็จะไปบ้านฮ่องไฮนะเจ้า แต่ตรงนี้เปิ้นฮ้องว่าตำบลแม่ใสนะเจ้า น้ำก็จะท่วมจาอี้ละเจ้า ขึ้นไปเป๋นเกิ่งเสาเฮือนปู้นนะเจ้า บางตี้นี่รถผ่านบ่ได้เลยนะเจ้า ต้องใจ๊เรือก่อน อั้นก็เดินลุยไปเต้าอั้นนะเจ้า บางคนนี่เปิ้นก็บ่ยอมละบ้านเนาะ อย่างจาอี้นะเจ้า เครื่องซักผ้าก็แจ้จะมะในน้ำ เป๋นตี้เอ็นดูตะวานะเจ้าเนาะ ก็น่าจะใจ๊บ่ได้แล้วนะเจ้า เครื่องซักผ้าเครื่องนี้เนาะ บางคนก็ยืนอยู่บนบ้านปู้นนะเจ้า ละบ่ได้นะเจ้า ก็ต้องอยู่บ้านหั้นอยู่นะเจ้า รอหื้อน้ำลดนะเจ้า แล้วค่อยทำความสะอาดกั๋นนะเจ้า มีป๋าหยังพ่องเจ้า อ๋อ ขายจาใดนี่เจ้า
ขีด 10 บาทลูก
ขีดละ 10 บาท
เจ้า
ทุกอย่างเลยกะคะ
เจ้า ทุกอย่าง อันนี้ขีด 10
อ๋อ แล้วแม่ไปเยียะจาใดเอานี่เจ้า
ใสๆ เลยเนาะ
ใสๆ ป๋ากว๊านนี่แหละเจ้าแหละ
เจ้า ป๋ากว๊าน
อันนี้ใสๆ เลยแม่แหละ
เจ้า ใสๆ
ตอนฝนตกนี่มันมีก่อเจ้า ตอนน้ำแห้งกับฝนตกนี่ไหนหาง่ายกว่ากั๋นฮะ
น้ำขึ้นนี่ก่ะ
อ๋อ น้ำขึ้นนี่แหละแม่แหละ
น้ำแห้งเนาะ
อ๋อ ป๋ากว๊านเฮานี่ลำนะเนาะเจ้าเนาะ
ป๋ากว๊านเนาะ ป้าไปขายแม่ตำนั่น คนชอบกั๋นกิ๋นจ้า ขายม่วน นี่ก็คนถาม
จ้ะ จ้ะ อันนี้บ่ใจ้แหน่งเนาะ ย่าเนาะ แป้เนาะ ป้าเนาะ หลังจากตี้เฮาได้ป๋าสลิดมาแล้ว 1 กิโลกรัม 100 บาทนะเจ้า เฮาก็แวะมาชมบรรยากาศข้างกว๊านพะเยานะเจ้า ว่ามันจะสวยสดงดงาม แล้วก็มีความบันเทิงขนาดไหน ไปดูเจ้า ตรงนี้ก็จะเป็นภาพบรรยากาศข้างกว๊านพะเยานะคะ บางจุดก็จะมีรถของนักท่องเที่ยวมาจอดเทียบข้างท่าตรงนี้นะคะ แล้วก็ชมบรรยากาศกว๊านพะเยาในยามเย็นนะคะ ก็ประมาณ ตอนนี้ก็ประมาณ 15 นาฬิกานะคะ บรรยากาศตรงกว๊านพะเยาตรงดอยหนอกนะคะ หรือว่าดอยเขาอีกฝั่งหนึ่งของกว๊านพะเยานะคะ ตอนนี้กำลังมีเมฆคลุมสวยมากนะคะ บรรยากาศเหมือนต่างประเทศเลยนะคะ สองข้างทางนะคะ เราจะเห็นนักตกเบ็ดนะคะ <laughs> เยอะมากนะคะ ตอนนี้น้ำขึ้นปลาก็ขึ้นด้วยนะคะ ตอนนี้รถนักท่องเที่ยวก็เยอะพอสมควรนะคะ ตรงกว๊านพะเยานี่รถก็จะจอดเต็มหมดเลยนะคะ ภูเขาอยู่อีกข้างหนึ่งนี่บรรยากาศเหมือนต่างประเทศเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นร้านอาหารนะคะ สวยมากนะคะ ตอนนี้ก็จะแนวญี่ปุ่นหน่อยนึงนะคะ ใครที่ชอบกินอาหารญี่ปุ่นก็มาได้นะคะ ก็จะเป็นวิวของกว๊านพะเยา แล้วก็ชมบรรยากาศสวยๆ นะคะ มีน้ำด้วย แล้วก็ทานอาหารไปด้วยนะคะ เป็นบรรยากาศที่สุดยอดเลยของจังหวัดพะเยาในช่วงนี้ ก็ถึงแม้ว่าจะเป็นช่วงหน้าฝนนะคะ แต่บรรยากาศในการท่องเที่ยวก็ยังครึกครื้นนะคะ ก็ยังสวยสดงดงามเหมือนดังเดิมนะคะ ก็แต่ละช่วงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่วงฤดูหนาวนะคะ ฤดูฝนนะคะ แล้วก็ฤดูร้อนนะคะ แต่ละช่วงก็จะมีบรรยากาศที่แตกต่างกันไปนะคะ ไม่ว่าใครจะชอบแบบไหนก็ได้เลยนะคะ มาช่วงนี้เลยนะคะ ตรงนี้จะเป็นช่วงที่นักตกเบ็ดนะคะ เยอะมากนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็มีการปราบชะโดด้วยนะคะ ชะโดนี่ก็เป็นอุปสรรคของปลาหลายๆ ชนิดด้วยกันนะคะ เพราะว่าเป็นปลากินเนื้อดุมากเลยนะคะ ทำให้ปลาสูญพันธุ์ไปเยอะแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยอนุญาตให้คนตกชะโดได้ในช่วงนี้นะคะ แล้วก็ตกปลาเล็กๆ ได้นะคะ แต่ว่าเฉพาะบางจุดนะคะ บางจุดก็ไม่สามารถที่จะทำการประมงได้นะคะ บรรยากาศข้างกว๊านพะเยาวันนี้สวยสดงดงามมากๆ เลย ถึงแม้ว่าจะเป็นวันอังคารนะคะ บรรยากาศก็ยังครึกครื้นนะคะ รถก็เยอะมากนะคะ ก็มาทานอาหารกันนะคะ ทานกาแฟกัน และชมบรรยากาศกว๊าน บางคนก็ขับรถผ่านเฉยๆ นะคะ ก็ได้บรรยากาศ ลิ้มรสบรรยากาศของกว๊านพะเยาที่สวยสดงดงามในช่วงฤดูฝนนี้นะคะ ตอนนี้น้ำก็ปริ่มๆ ตลิ่งแล้วนะคะ อีกสักสองสามห่าฝน <laughs> คาดว่าถ้าไม่มีการระบายน้ำนี่น้ำขึ้นมาบนถนนแน่นอนเลยนะคะ จุดยอดฮิตของพะเยานะคะ ใครที่มาถึงตรงนี้ก็ต้องมาถ่ายรูปนะคะ ก็คือลานพญานาคตรงนี้นะคะ หรือว่าลานอนุสาวรีย์พ่อขุนงำเมืองของเรานะคะ ตรงนี้ก็จะสิ้นสุดของพะเยาแล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นถิ่นของผู้ประกอบการค้าต่างๆ แล้วนะคะ เอาละค่ะ ต่อไปคำหล้าพากินพาแอ่วจะปาไปกินไปแอ่วที่ไหนนั้นต้องรอติดตามกันตอนต่อไปนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ